สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะครับวันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมที่ติดตามช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับไปถนอมลำไยกันครับเราอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถทำคลิปได้นะครับวันนี้ล้านหนึ่งซื้อลำไยมานะครับแต่ว่าทานไม่หมดนะครับแล้วจะทำยังไงให้ ลำไยอยู่กับเราได้นานๆนะครับวันนี้ล้านหนึ่งจะ มาชวนคุณผู้ชมที่ติดตามช่องนะครับมาถนอมลำไยกันครับแช่ตู้เย็นนั่นเองนะครับเดี๋ยวล้านหนึ่งจะปอกแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะครับบางท่านอาจจะ ขี้เกียจปอกนะครับแต่ว่าล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมมาปอกแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นถนอมอาหารนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชม การปอกลำไยของล้านหนึ่งเลยนะครับบางท่านก็อาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับนี่คือ ลูกลำไยนะครับเราก็ปาดตรงหัวนี้ออกไปเลย นะครับปาดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับเป็นแก้วแล้วก็บีบลงไปเลยครับเนี่ยครับง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการปอกลำไยของล้านหนึ่ง นะครับใช้มีดนะครับปาดตรงหัวออกไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ บีบลงไปเลย เนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ บีบใส่ขวด ใส่ภาชนะนะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนั่นเองนะครับแล้วก็จะถนอมอาหารได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาปอกกันต่อเลยนะครับ นะครับซื้อลำไยมาแล้วทานไม่หมดนะครับก็สามารถถนอมได้ นะครับเก็บแช่ตู้เย็นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นะครับปอกง่ายครับลำไย บางท่านก็อาจจะขี้เกียจปอกนะครับ ก็ใช้แม่บ้านก็ได้นะครับปอกแบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะครับทานง่าย นะครับบางท่านก็คิดไม่ถึงนะครับว่าการปอกลำไยนะครับไม่ต้องไปเสียดายครับตัดหัวออกเลย แล้วก็บีบเลยครับเนี่ย ง่ายๆครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ ดึกๆนะครับ อากาศเย็นๆร้านหนึ่งก็เสียดายลำไยก็ อยากจะมา เนี่ยเห็นเพื่อนๆนะครับบอกว่าซื้อลำไยไปแล้วเสียดายทานไม่หมดแล้วก็เน่านะครับให้ทำแบบร้านหนึ่งเลยนะครับเข้า ตู้เย็นไปเลยนะครับจะ เอาไว้ทานได้นาน ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับแป๊บเดียวได้ตั้งหลายลูกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ ปอกง่ายครับ เก็บไว้ได้นานนะครับถ้าแช่ตู้เย็นนะครับจะไม่ไม่เสียครับคุณผู้ชม เก็บเข้าช่อง ใต้ช่องแช่เย็นช่องแข็งเลยนะครับ หรือจะแช่ช่องช่องแข็งเลยก็ได้นะครับ จะเป็นหวานเย็นเลย มันจะแข็ง แข็งแล้วก็จะมีเหมือน เหมือน จับน้ำแข็งจับเป็นก้อนนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็มาอมทานได้อร่อย เพราะว่าลำไยก็รสหวานอยู่แล้วนะครับ นะครับ ล้านหนึ่งก็ปอกได้เยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ ปอกได้เยอะแล้ว นี่ปอก เราก็ปิดฝาไว้อย่างนี้นะครับ คุณผู้ชม ดูน่าทานไหมครับ ลูกโตๆ อยู่ในโถแก้ว แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นครับ ปิดฝาไว้ เนี่ยครับ ก็คือการถนอม ถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับ จากที่เราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ สองสามวันก็เหี่ยวแห้งแล้วก็จะเน่านะครับ แต่ถ้าเรามาทำแบบนี้นะครับ จะถนอมอาหารได้ดีมากนะครับ ดูเนื้อสิครับ น่ารับประทานมาก เหมือนเนี่ยครับ ลูกโตๆนะครับ เสียดายถ้าเน่าแล้วก็ต้องทิ้งนะครับ แต่ถ้ามันเหลือรับประทานเราก็ทำไว้เงี้ยครับ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ บางท่านก็ยังคิดไม่ถึงใช่ไหมครับ ยังคิดไม่ถึงใช่ไหมครับ ว่าต้องปอกยังไง นี่ล้านหนึ่งพาคุณผู้ชมนะครับ มาปอกลำไยแบบง่ายๆเลยนะครับ ปาดหัวแล้วก็บีบนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไว้ให้ปอกให้ลูกทานได้สบายเลยนะครับ ให้เด็กๆรับประทานจะได้ไม่ต้องไปแกะให้เมื่อยนะครับ เราแค่ปาดหัวแล้วก็บีบ บีบออกมานิดเดียวก็หลุดออกมาแล้วครับ นี่แป๊บเดียวเองจะเต็มโถแล้วครับครับ เป็นไงครับ เห็นลำไยแล้ว อยากทานลำไยใช่ไหมครับ ปอกแล้วก็ บีบเข้าปากเลยนะครับ อื้อหือ หวานมาก อร่อยครับ คุณผู้ชม แล้วก็หวาน ปาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ บีบเลยครับ ทานง่ายขึ้นครับ เนี่ยครับ อร่อย หวานจริงๆนะครับ ทานง่ายครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวที่ที่เหลือเราก็จะถนอม ถนอมไว้ ทานได้นาน แช่เย็นแล้วยิ่งอร่อยครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ไม่ชอบทานลำไยนะครับ ล้านหนึ่ง แนะนำเลยนะครับ ว่าทานลำไยแล้วกลัวเป็นร้อนใน ไม่ต้องห่วงครับ มันมีวิธีแก้ครับ กินน้ำชา จิบน้ำชาลงไปครับ ชงชานะครับ แล้วก็มันจะแก้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าล้านหนึ่งทานลำไยเสร็จแล้วล้านหนึ่งก็จะ ชงชานะครับ แล้วก็ไม่มีอาการร้อนในใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นสูตรของล้านหนึ่งเองนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมวันนี้ก็ มา ถนอมลำไย ให้คุณผู้ชมนะครับ บางบางท่านนะครับ ซื้อลำไยไปแล้ว บอกว่าเสียดายมันเน่า ให้ทำแบบล้านหนึ่งเลยนะครับ เก็บไว้ทานแช่ตู้เย็นไว้ครับ ไว้ทานได้หลายวันครับ คงแป๊บเดียวก็หมดครับ ค่าเราปอกไว้อย่างนี้นะครับ ทานเพลินเลยนะครับ เพราะว่ามันมันปอกไว้แล้วมัน มันเป็นอะไรที่น่ารับประทานมาก วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ ขออีกสักลูก อดใจไม่ได้ครับ จะไปแล้ว ทานให้ชมก่อน บางท่าน ก็อยากทานนะครับ เห็นร้านหนึ่งทาน อร่อย ครับ มันปอกง่ายจริงๆ บอกเลย ไปแล้วครับ